สวัสดีค่ะ ครูชื่อนางสาวกัญญานี แซ่เลี่ยวนะคะ เป็นครูประจำแผนกวิชาสามัญสัมพันธ์ค่ะ สอนในรายวิชาภาษาอังกฤษนะคะ ค่ะ ครูสอนอยู่ที่วิทยาลัยการอาชีพกบินทร์บุรีนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ ครูจะมาสอนในรายวิชาภาษาอังกฤษเพื่อการสื่อสารค่ะ รหัสวิชานะคะ สามหมื่นขีดหนึ่งสองศูนย์หนึ่งค่ะ วัตถุประสงค์รายวิชานะคะ หนึ่ง บอกคำศัพท์ข้อมูลส่วนบุคคล สอง ฟังพูดประโยคการถามตอบข้อมูลส่วนบุคคล สาม สนทนาข้อมูลเกี่ยวกับบุคคล ค่ะ เรื่องที่เราจะมาเรียนกันในวันนี้นะคะ ก็จะเป็นเรื่องของ sharing personal data นั่นเอง การให้และสอบถามข้อมูลส่วนตัว ส่วนใหญ่เนี่ยเราจะถามคำถามดังต่อไปนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลย การถามชื่อ ชื่อเล่น นามสกุล name nickname surname อ่าคำถามนะคะ What's your name อ่า ถามอันนี้ถามชื่อเนาะ เวลาตอบเราก็จะตอบว่า my name is ไพฑูรย์นะคะ เขาก็บอกเขาชื่ออะไรคะไพฑูรย์ค่ะ ต่อไปนะคะมาดู What's your surname อันนี้ family name ก็คือทำไมคะ นามสกุลของครอบครัวเรานั่นเอง นามสกุลอะไร เวลาตอบเราก็จะตอบว่า my surname is รัตนวิทย์ อ่า ต่อไปค่ะ อันนี้จะเป็นถามเกี่ยวกับอะไร What's your nickname nickname ก็คือชื่อเล่นนั่นเอง เวลาเราตอบเราก็จะตอบว่า my nickname is ต๋อง นั่นเอง การถามวันเดือนปี date of birth นะคะ สามารถถามว่า when were you born นะคะ เวลาตอบก็สามารถตอบว่า I was born on eight December อ่า nineteen ninety-five หรือ I was born in December nineteen ninety-five นะคะ การถามที่อยู่ address นะคะ สามารถถามได้ Where do you live นะคะ เวลาตอบก็คือ I live in พัทลุง province. I live on Ram Inta Road. I live at fifty-six สุวินทวงศ์ Road นะคะ กรณีบอกชื่อจังหวัดเมืองประเทศเนี่ย เราจะใช้ยังไงเดี๋ยวเรามาดู เราจะใช้ preposition in นะคะ ชื่อถนนเราจะใช้ preposition on บ้านเลขที่เนี่ยเราก็จะใช้ preposition at นั่นเอง การถามน้ำหนักส่วนสูงนะคะ weight กับ height เวลาถามเนี่ยเราก็อันนี้จะเป็นถามเกี่ยวกับ weight นั่นก็คือน้ำหนักนั่นเอง How much do you weigh? I weigh fifty-five กิโลกรัมนะคะ หนัก ห้าสิบห้า กิโล อ่า ต่อไป อันนี้ tall ก็คือส่วนสูงใช่ไหมคะ And how tall you are and how tall are you นะคะ สูงเท่าไหร่ B ก็ตอบไป I'm uh, one hundred sixty centimeters uh, centimeters tall การถามสัญชาตินะคะ nationality What's your nationality ถ้าเราเป็นคนไทยเราก็จะตอบไปว่า I'm Thai อ้าวตัว A นี้น่าจะลืมลบหรือเปล่านะคะ ต่อไปค่ะ การถามเบอร์โทรศัพท์หรือ email address นะคะ เราก็จะสามารถถามได้อย่างนี้ค่ะ Do you have any telephone numbers or any email address? B ก็เวลาเราตอบนะคะ เราก็จะตอบ Yes, my telephone number is zero two five one seven eight oh four one and my email address is k l a h a r n at gmail dot com การถามอาชีพนะคะ occupation อ่าเราสามารถถามได้ What do you do? อ่าเวลาตอบถ้าเราบอกเออเราเป็น teacher เราก็ตอบว่า I am a teacher นั่นเอง อันนี้เราตอบไป I am a policeman นั่นเอง การถามเกี่ยวกับครอบครัวนะคะ family นะ How many people are there in your family? ก็คือครอบครัวของคุณเนี่ยมีกี่คนนะคะ เราก็สามารถตอบได้ There are six people in my family นะต่อไปนะคะมาดูวันนี้ How many sisters and brothers do you have? มีพี่สาวหรือน้องสาวหรือเปล่าอ่าอันนี้ก็ตอบไปว่า I have three sisters and two brothers นะคะ การถามอายุนะคะ age How old are you? อ่าเวลาตอบเราก็จะตอบได้ว่า I'm twenty-eight years old อ่าจุดหายจุดหายนะคะ อย่าลืมใส่จุดด้วย การถามสภาพการสมรสนะคะ marital status นะคะ Are you married? นะถ้าเราแต่งงานแล้วก็บอกว่า Yes, I'm married ถ้ายังไม่แต่งงานเราโสดแล้วก็ No, I'm single นั่นเองค่ะสำหรับวันนี้นะคะเราก็ได้เรียนนะคะเกี่ยวกับการถามตอบข้อมูลส่วนตัวไปแล้วนะคะครูก็หวังว่านักเรียนเนี่ยจะสามารถนำความรู้นะคะที่ครูได้สอนไปในวันนี้นะคะเอาไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันของนักเรียนนั่นเองนะคะครูก็หวังว่านักเรียนคงจะได้ความรู้นะคะไม่มากก็น้อยนะคะ ถ้ามีนักเรียนคนไหนสงสัยอะไรนะคะ เรียนสามารถสอบถามเข้ามาใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะคะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ก่อนที่จะจากกันไปครูก็มีแบบทดสอบนะคะ ให้นักเรียนลองทำดู ให้เรียนนะคะ คลิกอ่าไม่ใช่ค่ะ ให้นักเรียนเนี่ยเอาโทรศัพท์มือถือของเรียนนะคะ สแกน คิว อาร์ code อันนี้ แล้วก็เข้าไปทำแบบทดสอบให้ครูหน่อยนะคะ อันนี้จะเป็นแบบทดสอบง่ายๆนะคะ ลองเข้าไปทำกันดูนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ก็ต้องขอขอบคุณนักเรียนทุกคนนะคะ ที่ตั้งใจนะคะ ฟังตั้งใจเรียนนะคะ เรื่องที่ครูสอนค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย